ให้ขบวนรถจอดนิ่งก่อนเพราะรถถอยมาค่ะ นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ รถกำลังถอยเข้าชานชาลานะคะ จะถอยด้วยนะคะ นั่งที่เดิมคันเดิมนะคะ เราจะสังเกตป้ายอยู่ด้านข้างของขบวนรถนะคะ โดยคันที่หนึ่งจะอยู่ท้ายสุดของขบวนนะคะ ท้ายสุดของขบวนไล่ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่ขึ้นมานะคะ ให้ขบวนรถให้ขบวนรถหยุดนิ่งก่อนค่อยขึ้นนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ค่ะขณะนี้ รถได้จอดนิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะขบวนรถที่จอดอยู่เป็นรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักนะคะเที่ยวกลับเที่ยวกลับเข้ากรุงเทพ